ไอ้ว่าวาย โหคุณนับถือลำแหล่แมนเกินนี่ ท่านใจแม่เล็กประเทศไหนกันช่องแปดเดี๋ยวต้องชิบบอก ตามใจจีนตามใจอังกฤษตามใจฮอลันดาตามใจแขกตีควรังมังคังนั่น แมนเกิน แล้วกูนึกว่าจริงเนาะ เคยเดี๋ยวนึกว่าจริงมันพันนั่นตั้งเป็นนี่ ใช่มันยังว่าคนที่จับลุงกลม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 มันแล้วจำตีไม่ได้ กี้แต่ คุณนึกซะลาถ้าใจเด็กเปล่าต่างเล่นเนาะ พอกูเอาตีนเหยียบกับตีนกูทันทีเลย มึงเอากองกูเลยบางเล่นบางจริง มันจริงบอกแกเว้ย พ่อแม่ตายายก็เคยนับถือ ไอ้นั่นมันต่างใจอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยมึงเชื่อกู ขี้แต่ตั้งเป็นนี่ พระพุทธเจ้าตรัสเสวนาจะพาลานั่งก็ได้ยิน นั่นดีตานั่นจะเสวนาปูชาจะปูชินียานังเอตมังอะไรมุตมังเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเขาไม่เชื่อมงคลตื่นข้าว นี่มังนี่ไหมนู่นตามตองช่งนู่นตามโคนนู่นจุดโลกตัดกันดังกันมันปี้ข้าวมัน บัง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  ก็ว่าเคยคนนึงไม่รู้ควันแล้วไม่รู้เคย พันรื้อเรา ไอ้นั่นมันจริงกันเลยบอกแก ว่าเขาควันมาแต่โล ว่าคนที่ตัวโอ้นำแม่นี่ตัวโซ่เสื้อนำแม่นี่ ต้องจุดลูกทัด แล้วก็เอาทองมาติดหน้าบ้านสามแผ่นเนี่ยก็จีนหัวช่วยนะ ลอกคนอื่นแต่ปีจีนเนื้อกันลอกกูมปลอง กูมาเหลือมั้ย มึงคิดเล่คนในประเทศไทยนี่ว่าตัวโอ้นำหน้ากับตัวโซ่นำหน้าเต่าโดย แล้วไม่นั่งซ้ำกันแล้ววันอาทิตย์ก้าวไปวันหนึ่งแล้วแกแม่มัดต่างเมือง จุดลูกตัดกับมันตายไม่จุดการตาย จีนใกล้ลูกตัดไม่ออกที่นี่หยัดแม่เหมือนกับเอาไปตีกลองกันซื้อกัน จุดกันบาจุดกันจับตายจุดกันนูบานรองนูทุกวัน พัดเรือเรา เนี่ยทิ้งแม่เต้าเมียมควันเนาะ จริงๆมันเกิดว่าที่ก็ไปจุดที่นี่ปลาเลียเป็นลาตานี่แกคนบ้าที่บอกโป้งปั๊มก็ เฮ้ยเหยียดแม่ข้าวแค้นจริงมีไอ้ข้าวโคเลย แกบาดเยี่ยหลาตาบ้ามก็ กูแต่แรกกูนับถือกันเนี่ยว่ากูเห็นไม่เป็นความจริงแล้วกูเบื่อ มันนับถือก็แต่มึงไม่นับถือจัน พอแต่แรกกูส่งกันแล้วก็เชียร์กูกันเลยได้แต่ว่ากูก็มากระลงมาก็กูนั่งหัวอยู่นี่ ทุกกะทีนั่นเนี่ยที่กูนะเรื่องของเรื่องตาหนองเมียนี่ การน้องเมียกูอย่างคนหนึ่งถามว่าเนี่ยชาย อายุก็20 กว่าปีแล้วจะไม่ได้เมียที แต่บ้านหลวงตาหลวงยายกูรับรองได้ว่าปีนึงพอเดือนเก้าแล้วข้าวโรงครูโนราวได้ช่องปั่นว่าแกงหมูตวงช่องปั่นว่าทุกปี ก็ที่นั่นนะนะ บวงทองม่อมรองตาล่วงคงกันหนับทู่กันหิงกันหน้าปราณแดงแล้วทองติ้ง ก็คืนนั้นนั่นหัวหลวงตาอย่างช่องตัว ทุกๆของกินยาป่ายางนิ่มบายไม่จะกันเท่าหน้าเรื่องนี้หลวงตากูโจรหลักจ้ะ คนตกคืนนั้นโจรหลักกันน้องเมียพอรู้ว่าโจรหลักวัวก็จะป้าปักปวกง่าปักปวกแบกปืนตามข้าวเข้านกยาบนองไปปรับที่ชุม เรื่องจริงเพ่ก็ของแล้วกูจะทำไรหรอ กันไปพบที่ชุมกันเราสักตี12กลางวันได้ กันน้องเมียข้าวไปแก้วัวไม่รู้โจรเลยว่าเริ่มยิงปล้องมากับปืนลูกรถนี่ ปืนยาวตาเข้าหัวตาย กันตายเลยก็ทุกคนตกตะลึงไอ้บางคนก็ช่วยปืนแล้วก็ยิงตุ้มตำตุ้มตำในบ้านไม่รู้โจรอยู่ไหนเราไม่ใช่ทุกมันนี่ กายพวกนึงก็จูงหัวช่องตัวกลับมาไอ้พวกนึงก็ป่าซบ รองกันเลย ที่บ้าน กันกูว่ารองอยู่ใช้เราจัดการด้านนู้นเอาด้านนู้นที่กันน้องข้าวนู้นตกออกมาตำลุงก่อน ก็ช่วยกันตำลุงกันตำไปมาก็มีกรรมเลย มันตายวันการนี้พออีกกรรมก็เรียกว่าวันยังคืนมีก้าวันพุธใส่ลงไม่ได้ก็เก็บเลย ก็เรื่องตาหวานกินกับเรื่อยกันเลยพวกนี้ นู่นแหละมั้งอาจารย์เนี่ยขอกันมู่ขี้ปลาอย่างสองสามตัวไงพวกนั้นไปต่อยมาตัวนึงก็คู่ต่ำกันเนี่ย พอปัดไรเสร็จต้มดูกสุกในเรือนปรุง กลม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 เรื่องใหญ่ว่ารู้นี่แกไปเลยนะเคยย้อนแม่เจ้าเมีย แต่ล่วงมาเร็วลูก ก็กูผ่าเล่าไปขวดหนึ่ง ลูกม้วนตัวเต้าหนึ่งชายมู่ก็กูยกไปตั้งโคมมันนะ ไปตั้งตาล่วง ตายกันเลยว่ะก็ไม่หนักทื่อจะแล้วกับกูเขากินกาเล็ดอร่อยไม่มีตังค์ให้กิน กว่าเคยเราให้ที่แม่มันหนักทื่ออยู่ไหนมา วะ กูว่าแล้วซอยเวลากินนี่กินแต่เวลาช่วยรักษาลูกหลานนั่นเปลือวะ จนแต่สักสิจริงแหละแต่คืนไอ้โจนเอาหัวใจอ่ะ กูช่วยเหลืออะไรไม่ได้ลูกแต่คืนพ้นมันตก เพราะไอ้นั่นโทษตาลวกไม่ได้ต้องโทษเจ้าเรือน ใช่อ่ะไม่สร้างหรอไม่ตาลวกอ่ะ ตาล่วงไรกลางรมอ่ะ โอ้แกไปยิกโยนยีเปียกแกเนี่ย กูว่าแล้วเวลาที่ล้านไปแกวัวเลยชนยิงทุกเฉยตาล่วง ฮ่ากูช่วยไม่ทันออกว่ากันช่วยไม่ทันอยากกินเลย ลาวก็กูกินมันก็ทำตาเคี้ยวมากูอยากคนลังกูเอาถึงจะมากูตีตายเนี่ย ของแกอายุ80เลือดแล้วนี่ กูกินชาติ จะไม่เมาได้ทีกูก็ต้มโครมโครมโครมเต้นอย่าเจ๊งไม่แรง นอนตาเรื่องปลาตายแล้วตั้งแต่นั้นนะ มึงจัดพุ่งมาเดี๋ยวจัดพุ่งเฉยเรากินเหล้ากูนอนนะกูเดี๋ยวอิ่มนี่ ตั้งอิ่มตั้งเมา เปรตอยู่พันนั้นนะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวผมจะกลับถึงแม่นางธรณีโอ้ลูกเอา แม่นางธรณีอันมีจริงหรือมันมี ครั้งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรพชาอุปสมบทแล้วต้องการที่จะตรัสรู้เป็นพระศาสดาเป็นเวลา6 ปีเต็ม วันนั้น พระองค์ได้ไปพบ พระเลี้ยงโคก็ และก็ข้อยาข้าจากพระมาตั้งไว้ต้นไม้สีมหาโพธิ์พินพระพักไปทางบุรพาทิศ นางอธิษฐานไว้พระองค์จะได้ตรัสรู้อนุสริยธรรมเป็นพระศาสดาเถิด แต่โดยกรรมเขาของพระองค์มีพวกมารมาผจญ เมื่อมีพวกมารมาผจญพระองค์ไม่ได้ต่อสู้กับพวกมารเท้าแต่หนังลับตาภาวนา ท้องพระบารมีสิบทัศ กระโดนไปถึงแม่นางธรณีปลายเป็นรูปปุกลิกลักษณะขึ้นมาบิดน้ำหน่อยๆพุ่ม ให้เป็นทะเลขึ้นมาเป็นสัตว์น้ำขึ้นมาให้กัดกินพวกยักษ์พวกมารอันตรธานไปหมด ต้นรุงอโนไทยวันเพ็ญเดือนนกเร่งตำบลพุทธคยาที่ต้นไม้สีมหาโพธิ์ประเทศอินเดียพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดา ว่าแกเว้นไม้ว่าเว้นไม้ว่า รูปพระพุทธเจ้าปางสะดุ้งมารก็ดีปางสมาธิก็ดีมาตั้งอยู่ในพระอุโบสถนั้นก็มักจะ ก็แม่นางธรณีบิดน้ำหน่อยหน่อยพุ่ม ถ้ามันยังยักมาเนี่ยที่นี่ว่าตาล่วงคงกูมึง งอและลูกกาวอนใจเสียยิ่งนัก งอแม่นี่ที่รักขึ้นมา ก็อย่าช้านาน ก็นึกสงสารกันนึงจะถึงตายแน่ งอเลยมากอดแม่นะไว้อง ตีนักดาสงสาร ก็ลองถึงธรณีไม่ช้านาน งอตากลางขึ้นมาตามข้าไป โยตาคาเรียกหา งอเรามา ตาม ไม่เอา
งอแม่นางตัวนี้อยากรู้ความ ท่านมาถามเรื่องเลย ก็มาถามเรื่องยายแมวแม่น้องตัวนี้ บ้าเลย นี่ใส่กันมือหลามกนักหน้าไอ้หมดสโลกมา
ผมใช้ไอ้ว่าวนู่ มันดาวผม
บ้านี่
ไอ้ว่าวนู่ งานเป็นนู่นก็เร็วจริงอ่ะรู้ใจไม่พ้นแล้ว มันจะเป็นเรื่องในร้านอย่างนี้ทุกจับลงกูแบบนี้ สวยไอ้วะ เล่นแม่นางตัวนี้ยุ่งยุ่งเดี๋ยวดู
กูย่ำว่านอยู่เนี่ย เฮ้ยพกอย่างแน่นตึกกู
แม่นางตัวนี้
ไม่มีคลอนแคลนเลย
เคยหรือพวก
ไม่รู้ลักกิโลใช่มั้ง
ลักกิโลอีแม่เมื่อพวกแม่นี่
ก็จะมาถามเรื่องยายแม่นางธรณีว่าเคยฆ่ายายตายกับอ๋อด็อกเตอร์ ถ้าอยากจะรู้แล้วก็ไม่มีใครอื่นไหมค่ะก็คือนายขนองลูกของยายนั่นเองผีของนายขนึง นายขนองก็โกรธยายว่ายายไปคัดค้านต่อหน้าพระทีหนัง เพราะนายขนองนี้คิดที่จะช่อพวงมาลัยของนายขนึงจะราชาภิเษกกับเจ้ายิ่งซี่ปัญญา เอาหนึ่ง น้องๆเลยฆ่ายาย
ชาตูบาท แล้วน้องไปไหนแล้วอ่ะ บอกที่แม่นี่กูสิ้นคอนจะตอนเจ้าใจ
ไม่มีโอกาสที่จะได้พบแล้วและขามันอยู่คนละโลกใช่แล้วกับเรา เพราะนายน้องนี่จัดข้าวในอนันตริยกรรม มาตัวขาดฉันสูบเสียแล้ว
โอ้แม่นี่สูบนะ
ค่ะ
ได้เวรกรรมใช่ไหมนะ
ค่ะ
ครับก็น้องเวรนี้พอมันฆ่าแม่มันตายถึงมันเป็นบุรีถึงแม่นี่สูบ
ค่ะรู้แล้วเด้อกับค่ะ และตำเรือกับนี่ เมื่อวัดวาอารามที่นี่ก็ไม่ได้พาไปวัดไหน เด้ตัวเตอความจริงการบวชก็ไม่ใช่ลำบากอยากแค่ไหนเลยค่ะเพียงแต่ฉันจะต้องพากันนึ่งไปยังภูเขาพิจกูฏและพบกับพระปัจเจกโพ พระศาสดาหลองงน ข้าพเจ้าเมนี่ช่วยพาที่ตะกับไปบวชได้แกได้จำพรรษาและซึกได้กลับไปลาว แต่มันมีข้อเมอยู่นุเตอว่าการที่ฉันพากันนึ่งไปได้ในระหว่างที่กันนึ่งเป็นฆราวาส แต่เมื่อบวชแล้วล่ะคะ กันนึ่งก็ไม่ใช่หนักปฏิงานในไรฉันจะอุ้มมาไม่ได้เพราะเขาเป็นพระ ผู้หญิงจะไปตองตัวไม่ได้ อ๋อจริงหายไม่รู้ไม่แน่นี่เหรอ เจ้าคิดเอาตามคุณนั่นเนอะ
การนี้มันเนี่ยจำเป็นไง
มันไม่จำเป็นค่ะ ถ้าลองว่าพระภิกษุอาพาธเมื่อผู้หญิงนี่ข้าไปทุกตองได้เพราะพยาบาลฐานไอ้นี่เราเจตนาจะเอาลงมาตั้งหากหรอก แล้วมันเพื่อนพระบ้านเราได้ลูกไม่ได้พระบ้านเอิญนู่นนะ
เป็นเรื่องกับลูกปลาบ้านเราเนี่ยลูกปลาจริงขึ้นบอกเลยปีนี้ จะลาดีใจปีนี้
อ๋อนึกออกแล้วค่ะ ตอนเดียวฉันจะการไปถึงอมรินทราธิราช ให้องค์อมรินทราธิราชเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์เลยจะได้พา ขันหนึ่ง ไปพบกับพระปัจเจกโพพระศาสดาหลองหนแหงผูกเข้าไปจากกูด หากถ้าวันนั้นก็เชิญพระครับ
อ๋อเห็นตั้งปีแล้วตรงนี้ตั้งใจเลย นี่แม่นางธรณีมาเอาตัวเลี้ยวเชิญเทวดา
พอเชิญเทวดาสักเดี๋ยวเชิญพญายม
อ๋อไม่ชูมากันกูอยู่ไอ้เปรตนั้นไม่มา
แล้วเป็นเรื่องกันทันทีอะ มันผัดเรือแล้วแกไม่มา
น่าบ้ากูเนี่ยกาย อามาปาดกันแกชิ้นใจตายนี่กูไปถึงกระจวนน้ำเซ็ต กระจิบกลางหัวเนี่ยมา ถึงตายไปก่อนทำไมตายได้ผมมีตายไปแล้วแต่ว่าเมียอย่ายุ่มมัน ผมเอา อย่าขึ้นไปบอกอย่ายุ่มกันว่าเจียมเป็นไม้ไม่ได้เลยกูตายวันนี้อย่าเมียอย่ายุ่มกูนวมเสีย ฉะนั้นกับกวน กูว่าดีกันนั้นกูว่าตายหายไหม
เขาบอกแกไม่รู้แล้วตาผิดชุดได้เลยมึงผ่ารถมาชนสักที เพราะไม่ตายกลัวว่าเพราะอย่ายมไม่เอา
ไม่เอาก่อน
งอละประกาศเป็นสมเด็จพระตาปานี งอพระองค์ งอละประกาศถึงแม่สมเด็จพระตาปานี ถ้าได้ยินเรื่องนี้จากสแตน พี่มันใหญ่ อายาวอนร้องถึงชาวเทพไทย มันมีความร้อนใจ ตลอดเวลา อาชีอ่อนแล้วกลับแข็งมันอย่างนี้สิวะ เลิกปิดโซ่โถสิ้นกูร้อนนักหนา มาเปิดพระแกเล่ลงที่ในป่า พอรู้แล้วเทว่าลอยลงสู้ป่าไพร อ๋อสวัสดีพ่อเทวดาครับ
<laughs> นึกแล้ว
ว่าต้องอีตาชิไอ้บ้า
น่าจะจำกันว่าอย่างจริงไม่ไอ้ไรจะเก็บรักติดตันที กุ้ยไปว่ามาอยู่กันเรื่อยๆกันเนี่ย ออกอากาศฟรีส่งคนกูเนี่ยรับรองไม่จ่ายตามแล้วนี่ก็ยุบชานี่นะจ๊ะ
คุณจะขวาจับปอนเซอร์อิตาชิ เห็นลงมาถึงตึกแล้ว
ว่าแม่นางธรณี
เขาก็บอกกันทำตึกแล้ว
ก็ทำเรื่องบอกตันมึงลวงคอกับควักเดียว
ที่ใส่ตับได้นี่ เกิดเปรตนี่ใส่ตับได้นี่มันจะเย็บดิ้นนี่เลย
อะไรอ่ะ
โอ้ กลากลากลา
นี่ผมเม็ดแล้วไงวะ บากันเม็ดแล้ว
ไอ้เรื่องบานี้มึงจำมาเหมือนกับบาดก้อยแบบนั้นนะ พอได้ลงก็ตายตึงน้อยเหลือลูกแหลกแดงตายไม่เลือ
อ๋อกูเชื่อ เฮ้บ้านนั่นจะชวนกันขี้ครานแล้วมึงเลยนะขี้คราน ที่บ้านนั่นก็พัฒนาเขากันยันโอ้เขารวมกันหมดนะ อย่าบ้านนั่นพูดแต่เรื่องเพื่อนแล้วปีแล้วตั้งบ้านแล้วพูดแต่เรื่องเพื่อน การงานไม่ต้องทำ
ก็อย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสิครับพ่อเทวดา
อ๋อ สาธุ คำนึง
ครับพ่อเทวดา
เจ้าจะบวชหรือลูก
ผมจะบวชพ่อจะได้โปรดเบที่นี้แล้วให้พ่อเทวดานั้น นิมิตได้เป็นวัด ให้ลูกจะได้อาศัยด้วยพ่อนะ
สาธุ การบวชก็คือการศรัทธาสิลูก พระศาสนาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงเลยมาเป็นเวลา 2,500 กว่าปี ก็เนื่องจากกุลบุตรผู้มีจิตศรัทธาบวชและเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดามาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็สอนให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติด้วย นะจ๊ะ ระงับสติอารมณ์เสียเถอะ มรณสติเป็นแดนซึ่งความตาย ก็จะไปร้องไห้ทำไมกับคนที่ตายไปแล้ว นั่นกูยับข้าวเจอยันเทวดาอันพูดนะ ถ้าคนเรามึงเลี้ยงตาก็เรียกว่าเตสังบูปัจจมูทุกคู่การที่สงบมีความสุข ถ้าพี่น้องพ่อแม่ตายเดี๋ยวร้องกันเลย
มึงอันในอุบาท
ยายตายผู้มีพระคุณกับเราไว้อุบาทมึงไม่มีรองเลย เดี๋ยวรองตำปี้กู เตสังบูปัจจมูทุกคู่ แล้วมึงอีรองต่อได้ยังไงแก้วถ้ามึงอีรอง โอ้นี่ไอ้วงกูได้รองกูรองต่อนี่ ถ้าลูกหลานของเราการงานไม่ทำนอนแต่บ้านเผือนนกในดอนดอนในกินกันจากสูบยาวกิน การบนันเล่นข้าวบ้านเคยไม่ใจกระปูนนั่นไง ตาไม่ปอบแล้วก็เลยรองไว้ลูกถ้ามึงไม่กลับเนื้อกลับตัวแล้วก็รองให้ตาย นี่คนตายรองทำไมด้วย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยไงว่าไอ้คนที่ในโลกก็ไม่รู้ว่าเรารองเหลืองแกเรานี่ก็รองเสียสุขภาพเราเปล่า ต้มบัวต้มหมูกินกับเหล้าข้าวนี่ว่าไปรองมาทำเปรต นี่เลยบางคนจะว่าลูกเที่ยวบา เที่ยวกินเหล้าหวานเปือนลุกในนอนดอนในกินการนานไม่ต่ำควินเอากันเที่ยวกินเหล้าหวานเปือนลุกในนอนดอนในกินการนานไม่ต่ำควินเอากันจะเอาเหล้าเอา หลักของเปือนเอา อย่าให้เปือนไปแจงนะ พอเปือนแจงปั๊บออกไม่จับพอลูกทุกจับโครมหน้าค่าย อย่างวัวอย่างควายค่ายแห้งต่ำเปรต มึงไม่โดนเขามึงหรอก ลูกนี่บักเองไงมันติดร่างเพื่อเฮ็ดดูมัน แล้วที่ลูกเราไปเจ้าปล้นเจ้าฆ่าก่อนเหยียดแม่ไม่ดูเพื่อนมั่งไหม เห็นทุกก็จักที่ที่ลูกกูก็โตจะจางพระเจ้ามาช่วยกูตา เหยียดแม่มันจะไม่ติดร่างเลยควายควันหูตุ่มแต่ควันคอว่ามีตายจ้ะ คนพูดได้แล้วไม่ตู้ก็ต่อยเอง นี่อย่างคนไงว่ามึงเนี่ยสมมติว่าเรานี่มีลูกอยู่4 คน ไอ้คนเปลี่ยนชายแล้วการงานไม่ต่ำแล้วน้อง3 คนนั้นยิ่งจบป.6 มาแล้วไม่ได้เรียนโตมาประกอบอาชีพอยู่ต่างบ้าน มีหน้า7-8 รายก็ทำทุกปีย่างยังจะช่อง3 รายก็คูดบ่ได้ค่ายขี้ ช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือครอบครัวไอ้ผีนี่ไม่ทำอะไร ลุกในนอนดอนในกินมันกูว่าปะนั้นเนี่ยไปเจ้าปล้นเที่ยวหลักกับเขา ตำรวจจับกรุง ซ่านปีปากซ่ายังตัดสินยังติดคุก ไอ้เจ้าลูกนี่ก็ช่วยตาบอช่วยตาช่วยปุ้มตาบอ แล้วเราถึงกับไปค่ายส่วนยางอย่าไปค่ายตีหน้าตีนองยึกยึกมันทำ แล้วก็ไม่ต้องช่วยกันนะ ช่วยไอ้มันอย่าติดร่างเดี๋ยวไอ้น้อง3 คนนั่นแหละ เพื่อนเราที่ส่วนยางอะไรจำเพื่อนได้ตัด แล้วเพื่อนเราหน้าได้แล้วจำเพื่อนได้ตามอนาคตของน้องมันอะไร กะลีกะลี มันจำเป็นจะต้องไปค่ายสมบัติเดิมกินกันไงหยัดแม่ แต่ตั้งๆมันไม่ปล้นเคยลักของเคยหน่วยเปรตนู่นลงไปปล้นไปลักก็อย่าค่ายไปช่วยมันสวย แต่พอแม่นี่มันกดไม่ติดบอกแกว่ากดติด เห็นไหมกูกดติด กำจัดพออุบาทออกมาอุบาทไม่รู้กันในอุบาท แล้วถ้าสมมติว่าเราค่ายแย่ไว้น้องนุกไปคนติดคนต่างไปห้าอ่านตามเปือนป่าไปนอนจ้ะ เอาไว้สักรอยช่องรอยบนนั้นเสือกางเกงหนุ่งคนนู้พาไปคืนอย่างนั้น3-4 รอยหยัดแม่เป็นกะลี ส่งเครื่องไปแล้วเดียน ถึงไอ้เจ้านู้นเราช่วยมาแล้วว่าพ้นไปแล้วเรื่องปล้นนั้น พอออกมาถึงกับมันไม่ทำมาแล้วเลยทำไรแล้วเรียกชวนยังกับมันไม่ตั้งหน้ายังกับไม่ช่วยทำอันนี้ไม่กับเต่าปีกดินอะไรทำแรก กันจะอุกจะหลักเหลา กันจะอุกจะหลักเหลาเหยียดแม่มันนี่ชาลาดว่านายไปปลื้อแล้วโจรนี่ นี่เมื่อนายนี่ก็ครองเมืองก็รักษาก็ทำหน้าที่แทนประชาชนไม่ใช่โจรทำหน้าที่แทนประชาชน และถ้าเจ้าหน้าที่ก็จับได้แล้วทีเนี้ย ก็เอาตังเหลาทำไมเสีย50,000ติดร่าง เราไอ้ไรเสียทีนี้ชวนก็ค่ายแล้วนาก็ค่ายจะแล้ว
กำติดนะเนี่ยก็มันติดแต่ท่านติดจากนู้นมันจะว่าไม่ต้องเชื่อชวนไป ไม่ต้องเชื่อหน้าไปเหยียดแม่บอกคิดขโม
บอกเลยว่าบ้านอย่างนั้นอย่าอยู่แต่โม้ติดกันหมดนี่ เชื่อกูแต่ นี่ไงว่ากูวันนั้นจะเขาคว้างคนฉลาดแล้วกูคว้างได้เป็นวันวันไอ้คนโม้วันเหยียดแม่มาหน้าที่ก็เหมือนกับอยู่ในกองควายแบบนั้น คนโม้นี่ปักคว้างเหยียดแม่มือเราโม้ตัวมั่วอยู่แล้ว ก็คว้างคนฉลาดอาศัยว่าน่าจะพาลานางหาเขาว่า มันที่ตายพวก พานทั้งหลายไม่ควังบัณฑิตเขาพูด ให้พวกพานทั้งหลายไม่ควังนักปราชญ์เขาพูด เนี่ยตามพระเทศกัน ไอ้พวกที่ว่าไม่เอาไรยันกินเหล้าแล้วทำปีพอได้ไอ้ไม่รวยไรรู้อ่านคำเรียนกันจังแล้วรู้ว่า ถ้าบอกไปตรงไหนหนังพูดนินตาเมียเปือนยาวก็เจ้าข้อเปือนเอาที่เป็ดชอบละเอียดแม่หนังได้คืนกับหน้าที่ตุ่มเลย บ้านนี้เมืองนี้จะได้เป็นเอกราชอยู่ได้เป็นประชาธิปไตยอยู่ได้ มันเพราะคนฉลาด ให้รู้ว่าเล่นเปล่าแบบ
ว่าเล่นก็ไม่ใช่สมองขึ้นตึงทีละ ยัดแม่ไม่ว่ายุ่งกัน บาท
คนึง
ครับ ตัดสินใจเถอะลูกแล้วก็ทำใจซะให้ได้ เพราะจะนำเจ้าไปยังภูเขาวิจกูฏเดี๋ยวนี้ เป็นพระคุณมาที่เปรียบไม่ได้พอเทวดา พอรับส่วนบุญส่วนกุศลเถิดพอ เชิญละค่ะพอจักรินค่ะ
เคยหรอก เทวดา
เรื่องนี้รู้ว่าเทวดามั่งท้าวพันตามั่งจักรินมั่ง เทวามั่งพระอินทร์มั่ง
โอ้ชูแกมาก
เชื่อมากมันคนทุกจะไปบ่อยๆเดี๋ยว
ซอยทุกจะไป
เปลี่ยนชื่อและตัวไว้ทุกปรับเพิ่ม
เอาชื่อก็จังอมรินทร์อมฤตกิตโลสู้ปนตาปันตาตาวัดเนย เทวาพระอินทร์ชื่อก็ตั้งไปนะที่เขาเปรตนะ
เท้าพันไรก่อน
ตาปันตากับตาปันเนตนั่นชื่อเดียวกันเนตก็คือตา
พระอินทร์ยันพันตาหนึ่ง
พันกับช่องตา
รู้จริงๆนายแก้ว
น้องกันเรารู้นะจำเรือ น้อง น้องสาวแก้มขาวขาวแล้วมือหันก็ไปแล้วบอก
ค่อยบอก
อยากแม่นต่างกูต่างมึงนั้นเรื่องอย่างไป น้องสาวแก้มขาวขาวมันเคยปอกว่า
พันรู้ก็ได้ยากกว่าเท้าพันตา
มันเมียหลายคนนั้นเมียทั้งสี่คนนั้น
อันนี้
แต่ยังเจ้าชวนหยุดพูดได้ไหม แล้วน้องเลยปฏิวัตินะ
อยากนองลูกกับกู พันรู้ก็
กาบรุษีนาบรุษีตากว่ายังก็ไปเป็นบำเพ็ญตบาอยู่ที่ป่าหิมพานต์นู่นไง ทีนี้ก็พอใกล้ตบา พอถึงฤดูหมายปลีนู่นเลยต่อไว้ใกล้ตบา ก็มาปลูกการชุ่มอยู่ในปืนเขาวันนั้นเนี่ยบรุษีก็วันนั้นถึงฤดูหนาวก็แกไปห้าไม้มาก่อไฟ
คนพระพุทธศาสนานี่
กันก่อไฟบังเอิญแกไปทู่กับไม้แก่นจัน ไม้แก่นจันนั้นมาใช่ควยมันโอ้ไม่โม่นะไอ้กูจัด โอ้มันแต่เลยนู่กลัวแมวไม่ได้ติ
แล้วมึงกันมึงเหลาว่ามึงไปพอเพลงอ่ะ
เขาเหลากูมานี่
แค่ว่ามึงง้อมกัน
ไอ้บันนั้นน้องเขาง้อมกันก็โดมกันนี่นะ ก็แกมีความกำหนัดกันมาเนี่ยว่าไอ้ไรไม่ไรแกหมอมันกินผู้หญิงจัง ไปเล่ๆตัวก็แกมาจัน กันมาจันกับแกนั่นนะคนเราว่าอยู่คนเดียวมันระวังความคิด มันต้องคิดแปลกๆอยู่ว่าคนเราอยู่คนเดียวฉะนั้นพอเราคิดยุ่งเนี่ยต้องไปหาเพื่อนคุยนะเพื่ออย่าให้คิดไปในทางที่ไม่ดีไม่ร้าย พอปันนั้นแล้ว ก็กระตุ้นดินน้ำลงไฟลงเนี่ยศพขึ้นมา ให้เป็นผู้หญิงชื่อว่านางแก่นจัน ก็อยู่กันแบบนั้นเนี่ย
นางแก่นจันเขาวันนี้กับรูซี่
แต่เรารูซี่มีเมียได้เนาะนางแก่นจันแกช่วยจริงนะแต่ว่าแกไม่รู้นี่ว่าผู้ชายเนี่ยว่าคนเลิศที่สุดก็คือรูซี่อันเนี้ย
แต่ว่าหน้าเคยแก
บาท ก็ถึงเวลาบำเพ็ญตบะก็แกบอกนางแก่นจันมาอยู่ท่านน้องนั่นนะผลไม้ตรงนั้นไปเอามาของผลไม้มากแล้วแต่แรกเนาะ ก็แกไปเป็นตบะ ก็เทวดานุตาสัปดุลเปิดมาแกล้เลยลงในเล่ในโลกว่าเคยมีความเศร้าโศกขนาดได้เลยมาอาวรณ์ร้อนใจจะมาจีบนางแก่นจันนางแก่นจันนี่โลว่าโรซี่กำความกันนะ
เล่นนมยาพระ รูซี่
ก็โรซี่กันนึกก็มาอยู่กันเนี่ยกันอยู่โรซี่กันดุงบามอ๋อรู้ในยานวันนี้เทวดานิวบาท มาเป็นชูกับเมียกูตั้งๆที่ตัวเองเมียจังเนี่ย ก็กลายจะมาที่กันมา พอมาถึงก็จบ แกนิมิต นิมิตจะเป็นของคนยิ่ง
นิมิตได้เข้าใจแล้ว
เป็นของคนยิ่งไงติดไว้รอยแผ่นแค่ว่าเมียมากเดียวอย่างเจ้าชูเปรตนะ ติดตามหูตามตาตามหน้าหน้าปากตามมือตามตีน พอกันหลายเสร็จเลยของคนยิ่งไงไปติดอยู่ต่างเบ
ของแม่ต้น
ก็แม่เหมือนกันนะเนี่ย
ของแม่บ้านนุกกันเนี่ยของแม่นี่กันเออจริงแหละ
ก็เสร็จแล้วทีนี้ที่ว่าดาววิ่งบนไงขึ้นไปบนวันกับบัดซี่นางกว่าบัดซี่เมียยกมือไหว้ ปาดูซี่ว่าพระคุณเจ้าผู้จารุณก็ให้ของทั้งหมดนี้จงให้ไปจากตัวข้าพเจ้าดูซี่ว่าแกทำไม่ได้แล้ว ชาวบ้านนั้นแกทำให้เปลือกปิดไว้จะทำเป็นตา
โอ้ยตา
อันนี้ก็อยากตาบันตา
หยุดพูดทีได้ไหมนายแก้ว
ได้ครับปักหัวก็ลงครับขอบคุณนะ